It's my fourteenth birthday, I don't wanna be alone, just wanna dance all day, pranking my friends and my phone.
ตึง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 รอคนก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ กำลังจะนอนแหละ <coughs> แต่แจ้งเตือนไม่ขึ้นนะสิ ไม่เป็นไรนะทุกคน มาแบบตกใจ วันนี้ก็ยังแหบจะนอนแล้วทำไมแจ้งเตือนไม่ขึ้นอ่ะ งอนแจ้งเตือนแล้วนะ นี่ก็หนึ่งนาทีแล้ว ทำไมแจ้งเตือนยังไม่ขึ้นล่ะ โอ๊ย ต้องหามุมหน้าที่งดงาม ดื้อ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  ขอจัดผมแล้วกันในระหว่างที่รอแจ้งเตือนนะฮะ หน้าสดมากเวอร์ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ โอเค แจ้งเตือนไม่ขึ้นให้เราจริงๆด้วย รางวัลแจ้งเตือนแหละ เราจะ อยู่กันแค่นี้ละกันนะทุกคน ชีวิตมันเศร้า ชีวิตแค่โดนทำร้าย ดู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 หนูเหงาไง ทุกคน หนูก็ก็เลยมาไลฟ์ แล้วก็อยากมาร้องเพลง แค่นั้นแหละ คือสี่ทุ่มนี่คือชาวบ้านชาวเมืองเขาหลับกันหมดแล้วเหรอ ใช่ไหม หรืออะไร หรือหนู คิดไปเองว่าสี่ทุ่มทุกคนยังไม่นอน เฮ้ย แจ้งเตือนไม่ขึ้นจริงๆหรอ หนูไม่ได้เศร้า หนูแค่เสียงแหบมากๆ เพราะว่า วันนี้ไปทำงานมา แล้วก็เหนื่อยมาก ก็เลย แต่ขนาดเหนื่อยนะ โอ๊ย รำคาญแจ้งเตือนเมื่อไหร่จะ ทำไมอ่ะ วันนี้เป็นอะไรอ่ะ แอปไม่ชอบปีโป้หรอ ไปคอมเมนต์ลาตินตอนไลฟ์ ไปคอมเมนต์ โอ้ยโอ้ยคอมเมนต์เบบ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  ไปคอมเมนต์ลาตินตอนไลฟ์ ลาตินก็ไม่เห็นอ่ะทุกคน แล้วก็ชีวิตมันเศร้ามากเลย ทำไมเขาไม่เห็นของหนูกัน สงสารไหม เออ นั่นแหละ ไม่เป็นไร เราจะอยู่กันแค่นี้ ตึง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  ทุกคนโบยแอป เร็ว ลุม ลุมเขา เขาไม่ชอบปอปอกันหรอแอปอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเขาไม่แจ้งเตือนให้เรา เราไปคอมเมนต์ของคนอื่นเขาก็ไม่แจ้งให้อ่ะ หรือว่าสี่ทุ่มคือแอปไม่ทำการแล้ว หรือว่าเราควรหยุดไลฟ์ดี ไม่จริงนะ แอปไม่แจ้งแต่มาเพราะพรหมลิขิตครับ Amazing ปะ สุดยอดไปเลย เราชวนคุยไม่เก่งแต่จะพยายามนะ มาเร็วทุกคนชวนปอปอคุย ทำไมแอปทำลายโปจริงทุกคนแอปไม่ชอบหนู Miss you so much miss you spoil Hurt หน่อย โอเค ในขณะที่แจ้งเตือนไม่เข้านะคะ ใครที่ไม่ได้ดูก็อดละกัน เราจะ spoil เพลง Hurt ว่า แซ่บจ้ะ โอ้ยสติไม่ค่อยดีอ่ะ มันง่วงอ่ะ เอิ่ม ค่อนข้างที่จะ mood ดีมาก แล้วหนูก็เหนื่อยมาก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 ๆแบบมากมากแบบ เป็นลมได้กับพื้นเลย แต่ภูมิใจมาก ขอแบบปีโป้มีความเท่ๆ cool ๆ แล้วก็เป็นตัวเองสุดๆเลย ยังไม่แจ้งเตือนเลยช่วงนี้ คือไม่แจ้งเตือนของหนูคนเดียวหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไงที่คนเข้ามาก็คือเป็นพรหมลิขิตไง เราไม่จำเป็นต้องแบบ แจ้งเตือนเราก็สามารถเข้ามาดูได้อะไรอย่างงี้ เข้ามาดูเพราะใครที่ชนครับ จริง เพราะว่าแอปไม่แจ้งเตือนใช่ไหม คนที่เข้ามาก็คือพรหมลิขิตแล้วแหละ จริงๆ ชอบปีโป้สาวหวานครับ เรามีทุกรสชาติ เพราะเราเป็นคนอร่อย อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเล่นอะไรอย่างนี้อ่ะ สิบนาทีผ่านไปมันก็ยังไม่แจ้งเตือนปรบมือ เฮ้อปลงนะคะทุกคน ใครๆก็ไม่รักผม ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย หนูเป็นแฟนเด็กพี่มีนรู้สึกไงครับ เฮ้ยมันมีตอนหนึ่งที่ช่วงซ้อมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเหมือนแบบ เหมือนหนูกับพี่มีนก็จะยืนคุยกันว่าแบบอุ้ยคนนู้นคนนี้คิดว่าเป็นโพอะไรอะไรอย่างงี้ พี่มีนก็จะแบบเป็นแฟนโป้เป็นแฟนเด็ก ช่วง Exclusive ปะ ใช่ อันนี้เป็นแบบ Special Live โอ้ย Special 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 Live ก็คือใครที่มีดวงก็ได้ดู โอ้ย โอ้ย โอเค สภาพหนูไม่น่าไหว โอเค เราต้องใจเย็นๆนะปอปอ เห็นไหม Special จริงๆ Special Live ใครมีดวงก็ได้ดู ใครไม่ได้มีแจ้งเตือนก็ไม่ได้ดูนะจ๊ะโป้เด็กยม สองพันยี่สิบเอ็ด คือถ้าเกิดว่าแบบตัดภาพก็คือ first ปีแรก first debut ที่ปอปอเข้ามาใน ซี จี เอ็ม เป็นเด็กน้อยอายุ สิบสอง ปี การไลฟ์ก็คือไปนั่งดูไลฟ์เองเก่าๆ ไลฟ์เจียวเจ้า จุ้มจ้ำมีแบบเรื่องนู่นนี่นั่นยุบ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 เต็มหัวไปหมด ตัดภาพมา เอ่อ ปอปอ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ ยมจ้า แบบว่าสมองทำงานไม่ค่อยปกติและเริ่มพูดไม่รู้เรื่องเหมือนคนปกติจากที่แบบเป็นคนพูดแบบเร็วๆ มีเรื่องเยอะ ตอนนี้ก็คือ รู้เลยว่าสมองฉันทำงานหนักขนาดไหน เพียงใช้เวลาแค่สองปีทำให้สมองทำงานช้าลงมาก คิดถึงไลฟ์ไฟไหม้จังเลย จริงนี่ก็คืออยากกลับไปไลฟ์แบบ สนุกสนุกได้เหมือนเมื่อก่อนนะ แต่แบบ <laughs> สังขารมันบอกให้แล้วอะ คือเหมือนแบบเมื่อก่อนมันไม่ต้องมีอะไรค่อยคิดเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่แบบยิ่งอะไรอะ สมมุติว่าเราเรายิ่งทำงานหนักไปเรียนไปด้วยนู่นนี่นั่นเยอะไปด้วยเหมือนแบบสมองมันทำงานไม่ทันอะ แล้วหนูก็เลยเป็นคนแบบตอนนี้แบบเชื่องช้ามากเยิ้ม คิดดึงข้อมูลได้ครั้งละอย่างละอย่างอะไรอย่างงี้ พูดไม่รู้เรื่องไปเลย จากที่พูดเร็วนะ ตอนนี้พูดไม่รู้เรื่องจ้า เออเขาชอบย้อนดูไลฟ์ปอปอตลอดเลย <laughs> ไลฟ์ท่วมห้องกับลาตินปริมาจริง คิดถึงเพื่อนๆเวอร์ เรา speed บ้างสมองบอกจริงค่ะ ชอบไลฟ์คริสต์มาสปีก่อนอะ ลืม ตอนไหนนี่ ไม่รู้อะ
It's my fourteenth birthday, I don't wanna be alone. Just wanna dance all day, prank and my friends in my phone. It's my fourteenth birthday, I want you to come along. It's my fourteenth, fourteenth.